ข้าวพักดันค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วเนาะมาถึง ยายก็แกงหน่อไม้นี่ของโปรดของยายโพธิเนาะ
ต้มก่อนให้มันจืดก่อน
อืม ยายบอกว่าต้มสะโกนเนาะนี่ มันจะได้ไม่ขมนี่หน่อไม้
หน่อไม้มันขึ้นสูง ต้มก่อน
หน่อไม้มันขึ้นสูงเราต้องต้ม
ไม่เดี๋ยว
น้ำหนึ่ง
ได้ทุกไม่เหมือน
หนึ่งน้ำเนาะนี่
แล้วก็แกง
แล้วก็แกงฝากถึงยายโพธิด้วยแกงหน่อไม้นี่
เอาได้สองอันนี้จ้ะ
เดี๋ยวมื้อนี้คอยสิกินเผื่อยายโพธิเนาะแกงหน่อไม้ของโปรดเนียนมะเขือล่ามะเขือคอยสิกินเผื่อเด้อยายโพธิ
มันเกิดก็เยอะแยะเดี๋ยวนี้มันเกิดมันใหญ่ <laughs>
อืมยายโพธิไม่อยู่ ยายบอกว่ามะเขือก็เยอะแยะ
ไม่ได้พูดกินเหรอ
ไม่มีใครกินเนาะผักก็เยอะแยะนี่ยายจะต้มอย่างนี้เนาะ
คุยเขาเก่งในตัวเนาะมันมีแจ๊มันมีสดมีเงาหน่อไม้สดเนาะ
อืมก็บอกห้ามไม้สดแล้ว
เก่งหน่อสดอ้าว
ให้แบบนี้หัวเราเสือกเลยเลอะแน่
<laughs>
เลอะแน่
โอ้ยมีได้ของตัวซื้อแล้วเนาะฮันนี้เนาะ
เออ
นี่น้องก้อย
ซื้อแล้วกระดอ
ได้เสื้อผ้าจาก
ตัวนี้มันคือแล้วตัว
น้าสาวซื้อให้นะเนี่ย
บ่
น้าสาวไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับน้องก้อยนะนี่
ตัวนี้นะมันคือตัวนั้นไม่พอเลย
แม่ต๋อม บอกว่าจะซื้อของขวัญปีใหม่ให้ก็เลยซื้อเป็น
เออมัน
อ๋
เสื้อผ้าสี่ชุด
ละเป็นชุดเนาะ
อโอ้แม่ต๋อมไม่ลืมเนาะนี่
นี่ โอ
ชุดนี้ก็งามอ่ะ
้
อืมน้องก้อยบอกว่าไม่รู้จะใส่ชุดไหน
หนูจะ ก็เลยเอามาให้ยาย
ชุดไหนก็
สี่ชุดอุปกรณ์
เลือก
สวยเนาะ
สวยทุกตัวก็เลย
ห้าชุดบนบ่
อืม
สี่
นี่ค่ะ
ก็เลยให้ยาย
สี่
แกะให้มา
สวย
นี่
สวยทุกตัว
ชุดนี้ก็สวย
สวยทุกตัวเลย
เอาไว้เปลี่ยนแม่บอลกันนุ่งดินอยู่
นี่ก็เลยนี้ตัวนี้
งามเนาะ
โกโกวาโก
แม่ต๋มไม่ลืม
มันไม่ได้
สี
สัญญาเนาะดูค่ะดูน้องก้อยดีใจถึงกับเต้นเลยอ้าวเต้นเร็ว
คือ
โกโกวาโกสีวิยาสิมิตา
เอ้ยโอ้น้องก้อยดีใจเนาะนี่
นี่ไงนี่ก็เป็นชุดโกโกว
เออถ้าไม่ทันได้
โอ
า
เคยนุ่งอย่างนี้นะสวย
้ สาวเลือกสวยไหม
เนี่ย
ชุดนั้นนะมันคือ
หนู
ได้ค่ะแม่
คือละ
โอ้
ใช้ได้
นี่
โอ้
เลย แม่ต๋อมเลือกให้สวยสวย
สวย
โอ
เชื่อรัวเล่าตะเชื่อเล่าอะไรเด้อมันคือนุ่งตั้งหลายกันบ่เข้าไปไปไหน
้ นี่ นี่ค่ะลก
นี่มันก็เป็น
เอาเด็กมาแล้วเห็ดลาวเด็กน้อยๆ
บอล
อืมเห็นเล่าเข้าไปเก็บไปไหนเชื่อดุงดินอยู่บ้างหนึ่ง
นะ นี่ค่ะ
ว้าตัวนี้มาสู่โก
นี่
น้องก้อยก็เต้นไปด้วยร้องไปด้วยเนาะดีใจกับชุดเนาะที่แม่ต๋อมซื้อให้ของขวัญปีใหม่ไง
ตัวนี้มาสวยกว่า ตัวนี้แล้วสวยก็มูชุดเขียวเลย
นี่ไงเต็มแขนหมดแล้ว
สัญญากับน้องก้อย
นี่ ได้ล่ามันตะไว้ของเขาห้อยไว้
นี่ ไปอาบน้ำเด้อ
ค่ะ
จ้า
แต่ของขวัญที่แม่ซื้อให้หนูก็คือเสื้อซับกับกกน
อืม ของฝากแล้วก็อะไร
ค่ะ
ขอบคุณด้วยบ่
เนาะ
ขนม
ขนมกะละแมเนาะ
เขาขอบคุณนะแม่
แล้วก็ อะไรนะที่มันกล่องยาวๆอ่ะ
ขนมไง
ขอบคุณเลยมัน
อือฮึ
ของโปรดของหนูไง
แต่หนูชอบบะหมี่แห้งนะ
ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิชาแนลนะคะ
เมื่อถุงก่อนก่อน